สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอเชิญรับฟังธรรมะตามอัธยาศัย โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วันนี้เสนอตอน กฎของกรรม ในสมัยก่อนจากชาตินี้ ไม่ได้บอกว่าชาติไหน มีคณะบุคคลคณะหนึ่ง ไปค้าสำเภา หรือลงสำเภาไปในมหาสมุทร ท่านบอกว่าค้า แต่คนนับร้อยคงไม่ใช่ค้า อาจจะไปเที่ยวสำเภากัน เวลานั้นปรากฏว่ามีลม หัวด้วน ลมหัวด้วนเป็นลมที่มีความแรงมาก เกิดขึ้นในมหาสมุทร เรือต้านกำลังลมไม่ไหว คลื่นแรงจัด เรือก็ล่ม สำเภาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตาย แต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรไม่ใช่เล็กๆ หนีไปเท่าไรก็ตายหมดเท่านั้น ถ้าไม่พบเกาะแก่งเป็นที่อาศัย มีสามีภรรยาสองคนที่ไปในเรือนั้น ได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือแผ่นหนึ่ง ต่างคนก็ต่างเกาะ ปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสคลื่นไป ในที่สุด คลื่นก็ซัดคนทั้งสอง เข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่ง คนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยู่บนเกาะ บรรดาท่านพุทธบริษัท ตามธรรมดาคนก็ดี สัตว์ก็ดี จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหาร ดังนั้น เมื่อคนทั้งสองนั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อไหก็ไม่มี ไม้ขีดก็ไม่มี ไม่รู้จะกินอะไร มองไปมองมา เห็นนกมีมากบนเกาะนั้น เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปถึง นกก็เลยไม่ค่อยจะกลัวคน เมื่อคนเดินเข้าไปใกล้ นกก็ทำเฉยๆ เพราะไม่เคยมีอันตรายจากคน เลยไม่รู้จักพระยามัจจุราช คนทั้งสองก็เอาไข่นกมากินก่อน เพื่อเป็นการประทังความหิว กินไปกินมาหลายวันเข้า ไข่นกก็หมด เมื่อไข่นกหมด ความหิวมันยังไม่หมด วันต่อมาหิว ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็จับลูกนกตัวเล็กๆมากินอีก เมื่อลูกนกหมด ก็ยังไม่หมดความหิว ชีวิตยังมีอยู่ ก็กินพ่อนกแม่นก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า โพธิราชกุมาร เพราะเธอไม่เว้นความชั่วทั้งสามวัย คือต้น วัยต้นคือไข่ วัยกลางคือลูกนก วัยสุดท้ายคือพ่อนกและแม่นก ฉะนั้น เธอจึงไม่มีโอกาสมีลูกในวัยหนุ่มก็ดี ในวัยกลางคนก็ดี ในวัยแก่ก็ดี หาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้ เรียกว่าชาตินี้ทั้งชาติ ไม่มีโอกาสมีลูก ตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้โภชนากร หรืออะไรของเขาไม่ทราบ เรียกว่าพวกที่แนะนำเรื่องการกินก็แล้วกัน โภชนัง แปลว่ากิน เป็นภาษาแขก อาตมาก็ไม่ค่อยอยากใช้ เรียนมาเหมือนกัน แต่เราเป็นคนไทย เราใช้ภาษาไทยดีกว่า มักจะแนะนำอาหารอย่างนั้นดี เนื้อสัตว์ประเภทนี้ดี ผักอย่างนั้นดี ไข่ดี ว่ากันจิปาถะ ตอนนี้แนะนำให้กินไข่กันมาก และไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่น ก็เลยสงสัยว่า คนที่กินไข่สมัยนี้ เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวคงไม่มีลูก เพราะโพธิราชกุมารนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเธอเว้นไม่กินไข่ เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นหนุ่มเป็นสาว แต่ว่าเธอกินไข่ แต่เธอเว้นไม่กินลูกนก เธอก็จะมีลูกในวัยกลางคน ถ้าเธอกินทั้งไข่ กินทั้งลูกนก ไม่กินพ่อนก แม่นก เธอก็จะมีลูกเมื่อวัยแก่ แต่ว่าเธอกินหมดทั้งสามวัย เป็นอันว่า ชาตินี้ทั้งชาติ เธอหาลูกไม่ได้ ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่หาลูกไม่พบ ทำอย่างไรอย่างไร ก็ควานหาลูกไม่ได้ ก็โปรดทราบว่ากรรมของท่าน กับกรรมของโพธิราชกุมาร จะมีสภาพคล้ายคลึงกัน แต่เวลานี้คนกินไข่กันมาก ต่อไป คนหนุ่มคนสาวไม่มีลูก สบายมาก ถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคน ไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูก ไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิด ไม่ต้องใช้ถุง ไม่ต้องผูก ไม่มีลูกแน่ พวกที่กินไข่ แต่ถ้าใครกินลูกนก ลูกไก่ ลูกเป็ด ก็พึงทราบว่า วัยกลางคนไม่มีลูกอีก และถ้าใครกินพ่อนก แม่นก พ่อเป็ด พ่อไก่ แม่เป็ด แม่ไก่ เกิดไปชาติหน้า ตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกอีก สบายมาก ปุตตังคีเว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ห่วงลูกผูกคอ ถ้าเราไม่มีลูก เราก็มีความสุข ไม่ต้องหนักใจ การมีลูกดีหรือไม่ดี ก็ต้องตอบว่า สุดแล้วแต่กฎของกรรม ถ้าลูกมาจากเทวดาหรือมาจากพรหม และพ่อกับแม่มาจากเทวดา หรือมาจากพรหม ก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นอันว่า มีลูกถึงแม้จะมีทุกข์จากการเลี้ยงดู ให้การศึกษา ให้การแนะนำ จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินมากขึ้น แต่ก็มีความสุขเพราะลูกดี แต่ทั้งนี้พ่อและแม่ก็ต้องดีด้วย แต่ถ้าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือพรหม แต่ลูกมาจากอบายภูมิ ก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ เพราะพวกสัตว์นรก เป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เขาไม่มีความดีพอ ที่จะทรงความดีไว้ได้ สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดี สิ่งนั้นพวกนี้จะเห็นว่าไม่ดี และสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลว เป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน พวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การมีลูกจะดีหรือไม่ดี ก็อยู่ที่กฎของกรรม และคนเราจะมีลูก หรือไม่มีลูก ที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลูก และความจริง คนที่เป็นคู่ผัวตัวเมีย หรือคนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิด สมรรถภาพก็ดี อาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากเสียอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้เกิดขึ้นมาได้ ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูก ก็โปรดทราบตามเรื่องนี้ จบตอน ติดตามรับฟังตอนใหม่ได้ในโอกาสหน้า อ่านโดยซอนย่าเด็กวัดท่าซุง จากหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุง 74 หน้า 94 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ